สวัสดีเพื่อนๆชาวมีอะไรทุกคนนะครับ วันนี้ผมพามา ที่ร้านขายโลงศพ แต่ว่าไม่ได้พามาซื้อโลงศพนะ ไม่ได้ไม่ได้รีวิวโลงศพอะไรนะ พามากินกาแฟครับ ถ้าใคร ใครมาซื้อกาแฟก็ต้องถ่ายรูปคู่กับร้านใช่ไหมนี่ไง backdrop แค่จับก็รู้สึก แล้วอะ สู่ขิตคอฟฟี่บาร์ อันนี้ก็เป็นของชำร่วยที่ร้านทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็มีคำไว้อะไรนิดๆหน่อยๆกินวันนี้ นอนอีกทีก็ตอนตาย ดื่มด่ำอย่างเบิกบาน ดังยมบาล มาชงให้กิน โต๊ะชงกาแฟ แบบเดียวกับโน่นอ่ะ ก่อนเข้าเตาเผาอ่ะ อีกหนึ่งความแปลกของร้านกาแฟป่ะ นี่มันน่าจะสุดทางของร้านกาแฟแล้วนะ มาครั้งแรกเหรอทำไมถึงมาร้านนี้
ร้านนี้กำลังดังเลยค่ะตอนนี้
พี่เคยได้ยินเพจชื่อว่ามีอะไรไหม
มีอะไรไม่เคยได้ยิน
ดีมากครับพี่สั่งอะไรอ่ะ
นี่ไงโกโก้ค่ะ
น้ำที่เขามาชงนี่ทำจากน้ำมนต์ป่ะ
น่าจะน้ำน้ำมนต์เจ็ดวัดเจ็ดวาค่ะ <laughs> เพียงสาธุ
พี่นอนหงายนะอย่านอนคว่ำ เป็นไงฮะโลงเล็กไปไหม
เล็กไปเล็กไป
โลงเล็กไปนะสำหรับเรานะ
ไปเล็กไปสำหรับพี่
อันนี้ก็เป็นของร้านนะ แล้วก็นอนฟรีสะเดาะเคราะห์ฟรี ก็ขอให้พี่หมดทุกข์หมดโศกอะไรผมถ่ายให้ไหม
มีเลขไหมมีเลขไหม
ไม่มีเลขนะพี่นะ ก็ขอให้พี่ฟาดเคราะห์นะพี่นะ <laughs> ดีครับ
ขอที่ขับรถกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วกันตอนเนี้ย
อืม เดี๋ยวไปดูเจ้าภาพของงานนี้หน่อยดีกว่าเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านนี้ตั้งกี่วันนะฮะห้าวันเจ็ดวัน ร้านนี้ได้ไอเดียมาจากไหนอ่ะ
พอดีอยากทำร้านกาแฟแล้วก็ต้องดูแลธุรกิจที่บ้านด้วยครับ คิดว่าจะออกแบบยังไงดีให้เปิดร้านกาแฟหน้าร้านได้ก็เลยได้ไอเดียทำฐานตัวตัวนี้ขึ้นมาเป็นบาร์กาแฟครับ
ลูกค้ามาเพียบเลยครับ ในขณะที่ กาแฟกำลังขายอยู่ตรงนี้นะครับผมได้ยินเสียงเหมือนกับ เขากำลังเอ่อทำอะไรข้างหลัง ข้างหน้าไม่ใช่แค่แต่งแต่งเอาฮาไม่ใช่นะที่นี่คือเขาทำโรงกันจริงๆด้วยอ่ะ เข้าไปได้ไหม พี่ทำโรงมานานแล้วอะครับ
ครับผม
กี่ปีแล้ว
เกือบยี่สิบปีครับ
อยู่กับโลงศพมานานนี่พี่กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
วันอะไรขายดีที่สุดอะครับ
ก็ช่วงก่อนสงกรานต์แล้วครับ
จะจ่ายตังค์ต้องทำไงอ่ะ พี่มีซองไหม
ซองเอ่อใช้ทำอะไรครับพี่
ใส่ตังค์ครับ
ใส่ตังค์เหรอพี่ไม่ไม่มีครับผม
พี่ฝากฝากร้านหน่อยพี่
ครับฝากร้านหน่อยนะครับมาอุดหนุนกาแฟกันเยอะๆนะครับสู่ขิตคอฟฟี่บาร์ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วโลงศพอะฮะ
อ่าก็ถ้าจำเป็นก็มาได้นะครับผมพี่ขอบคุณครับ